จากการก้มหลังใช่ไหมก้มบ่อยๆก้มบ่อยๆก้มบ่อยๆซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่มีใครมาอยู่ท่านี้อยู่แล้วถูกไหม ก็ทำให้ปวดได้ถูกไหมตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันแตก แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบสาเหตุก่อนเนาะตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมีคนเป็นอยู่ใช่ไหมครับมีไหม <laughs> มีคนดูอยู่บ้างไหมโอเคอ่ะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็คือตัวหมอนรองกระดูกตรงนี้มันแตกแล้วยื่นกดทับเส้นประสาทใช่ไหมแล้วช่วงที่มันอักเสบอะครับตัวหมอนเนี่ยมันจะแตกออกมามันทำให้มี เขาเรียกว่ามันมีสารอักเสบเกิดขึ้นที่เขาแล้วมันก็จะทำให้ปวดทีนี้ตัวหมอนเองก็ทำให้ปวดได้แล้วตัวหมอนรองกระดูกอะถ้ามันอักเสบก็ปวดนะไม่ใช่ว่าต้องทับเส้นประสาทอย่างเดียวไม่ทับเส้นประสาทก็ปวดได้นะทีนี้ตัวหมอนรองกระดูกอักเสบหนึ่งแล้วปวดแล้วเนาะถ้ามันยื่นกดทับเส้นประสาทมันจะปวดร้าวลงขาด้วยครับดังนั้นถ้าหมอนรองกระดูกยื่นกดทับเส้นประสาทเนี่ยเราต้องทำท่าดันพื้นเพื่ออะไรเพื่อจะให้อย่างนี้ครับ ตัวหมอนที่มันแตกออกมาเนี่ยมันค่อยๆกลับเข้าที่ซึ่งการทำเนี่ยเราจะไม่ใช่ทำแบบปุ๊บเดียวแล้วเข้าเลยหรือจัดบิดทีเดียวเข้าเลยไม่มีนะอย่าทำอย่างนั้นแล้วมันจะรุนแรงเกินไปทำให้อักเสบแล้วปวดมากขึ้นดังนั้นเวลาเราทำทางกายภาพบำบัดเราจะค่อยๆขยับขยับขยับไปเรื่อยๆจนมันกลับเข้าที่แล้วกว่ามันจะกลับเข้าที่กว่าแผลตรงนี้มันจะหายมันจะใช้เวลามันไม่ใช่แบบวันสองวันมันจะหายนะมันจะเปลี่ยนเป็นประมาณสัก 2-3 เดือนขึ้นไปนะเพราะว่าตรงนี้มันคือเอ็นใช่ไหมกว่าเอ็นพวกนี้มันจะหายยิ่งถ้ามันยื่นมากก็จะเยอะถ้ายื่นน้อยหน่อยมันก็จะเร็วหน่อยโอเคไหมพอได้เนาะทีนี้ สาเหตุที่เวลาเราดันพื้นแล้วมันปวดมากขึ้นอันนี้คีย์เลยนะมีอยู่2สาเหตุครับหลักๆให้เราเข้าใจอย่างนี้นะเวลาที่เราเกิดการแตกของหมอนรองกระดูกพวกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อต่อทางด้านหลังตรงนี้ มันเสียฟังก์ชันในการแอนหลังนึกภาพออกไหมเหมือนกับคนที่ไหล่ติดนะครับคือเราปวดไหล่นานจนเราไม่ยกไหล่อะสักวันหนึ่งไปให้นักกายภาพเขาดัดไหล่มันปวดระบมอะมันปวดระบมแต่ว่าสุดท้ายเราต้องดัดให้มันสุดนะถ้าเราดัดไม่สุดแสดงว่าเราจะเสียฟังก์ชันในการยกแขนเอาอันนี้ไหล่ก่อนนะในการยกแขนไม่ได้ละเราก็จะไหล่ติดทางนี้ยกสองข้างก็จะไม่เท่ากันนะครับหลังเหมือนกันหลังเนี่ยมันก้มมาตลอดเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมอนรองกระดูกมันแตกจากการก้มหลังใช่ไหมก้มบ่อยๆก้มบ่อยๆก้มบ่อยๆซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่มีใครมาอยู่ท่านี้อยู่แล้วถูกไหม พอใครที่มาอยู่ท่านี้มันเลยติดนะครับเพราะว่าเราอยู่ในท่านี้นะการที่เรามานอนแอนหลังดันพื้นแอนหลังบ่อยๆทำบ่อยๆพวกนี้ข้อต่อที่มันอยู่ทางด้านหลังพวกนี้มันเกิดการสบกันแล้วก็ทำให้เกิดข้อที่มันติดเนี่ย มันอักเสบมากขึ้นนะครับทีนี้ปัญหามันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราทำเพียงพอดีเหมือนไหล่เหมือนกันถ้าเราดัดถูกนักกายภาพเขาดัดเป็นแล้วเราก็สามารถจะมีผลตอบรับได้ดีนะไม่ใช่ปล่อยให้เขาดัดสู้สู้สู้เอาเต็มที่เลยอย่างนั้นนะคือมันจะต้องพอเขาเรียกว่าอะไรพอดีพอดีอะครับ ไม่ทำรุนแรงค่อยๆทำค่อยๆทำจนมันเริ่มได้นะอย่างที่บอกผมจะบอกเสมอเลยว่าค่อยๆทำใจเย็นๆค่อยๆทำถ้าทำแรงเกินไปเจ็บเนาะแล้วเราไม่รู้จักประเมินตัวนะครับนี่ข้อที่1เลยนะข้อที่2ก็คือตัวหมอนรองกระดูกที่มันแตกเนี่ย มันอาจจะแตกมาทางด้านหน้า นะครับมันอาจจะแตกมาทางด้านหน้าเพราะอะไรเพราะว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันแตกทางด้านหลังก็ได้แตกด้านหน้ามันก็บวมได้นะครับอาจจะเป็นจากท่าทางของเราเช่นบางคนทำงานในลักษณะที่ผมพูดด้วยนะก็จะแบบนี้ซึ่งโดยปกติแล้วอะครับคนที่ปวดแตกมาทางด้านหน้ามันน้อยมากมันประมาณสัก 10% ถ้ามันเป็นแค่ 10% ดังนั้นส่วนใหญ่ 90% จะดีขึ้นถูกไหมนะครับแต่ว่า 10% ถ้าทำพวกนี้จะแย่ลง ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำผมให้ไว้3อย่างนะลองเอากลับไปใช้นะอย่างแรกนะครับเวลาที่เราดันพื้นอ่ะมาดูนะ สิ่งที่เราควรจะต้องทำเลยคือเราจะต้องสังเกตตัวเองก่อนไม่ใช่แบบ อ้อ เขาบอกว่าให้ดันพื้นที่สุดเราก็เอาเลยฮะดันค้างอย่างนี้นะฮะลุกไปไหนก็จะดันอยู่อย่างนี้แอนอยู่อย่างนี้ทำอย่างนี้ตลอดนึกภาพออกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรข้อที่ผมพูดถึงที่กระดูกสันหลังอ่ะมันก็อักเสบแค่หมอนรองกระดูกมันก็อักเสบจะแย่ละนะครับถ้าเรามาดันพวกนี้ให้มันสุดทันทีมันอักเสบแน่นอนดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำอย่างที่เคยบอกถ้าหมอนรองกระดูกแตกใหม่ๆเราควรจะแค่เอาหมอนรองข้างใต้แล้วก็นอนพักแค่นี้เองในช่วงแรกวันสองวันแรกแค่นี้ วันที่การอักเสบของตัวหมอนรองกระดูกที่บอกอะ ตัวหมอนรองกระดูกตรงเนี้ยมันอักเสบใช่ไหมที่บอกว่ามันจะปวดได้ใช่ไหมถ้ามันแตก เราไปดันไปขยับเขาอะลองนึกภาพเขาเป็นแผลแล้วเราไปยีแผลเขาอะมันก็ยิ่งฉีกมากขึ้นแล้วมันก็ยิ่งแตกมากขึ้นดังนั้นการที่เราไปทำเนี่ยเริ่มต้นเราแค่นี้ก็พอครับไม่ต้องไปทำแรง ค่อยๆเนาะหรือถ้ามันปวดทนไม่ไหวจริงๆก็ทานยาประคบเย็นนะพวกนี้ก็ใช้ได้ละนะต่อไปถ้าเผื่อมันเริ่มดีขึ้นอาจจะแค่ตั้งศอกขึ้นแค่นี้ก็พอ ทำตาม step นะครับทำตาม step แล้วทุกครั้งที่ทำเราจะต้องกลับมาในท่านอนคว่ำหรือท่านอนราบเสมอ เพราะว่าการที่เราดันขึ้นสุดเนี่ยตั้งศอกเสร็จไปต่อเลยแอนหลังอย่างนี้มันจะยากนิดหนึ่งเวลาที่เราไม่มีนักกายภาพที่เขามีประสบการณ์อยู่เนี่ย มันจะยิ่งทำให้อาการเรามันแย่ลงก็ได้ นะครับแล้วทุกครั้งที่การทำพวกนี้ เราจะต้องประเมินด้วยว่าหลังทำเสร็จแล้วนะครับอาการที่มันร้าวลงขาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมันดีขึ้นไหมถ้าเราไม่ประเมินตัวเองเลยเราทำเสร็จให้มันครบตามที่บอกอย่างที่ผมบอกว่าทำทุกชั่วโมงนะดัน10 ครั้งทุกชั่วโมงเนี่ย เราไม่มีการประเมินอะไรโอกาสที่มันจะแย่ลงก็ได้ถูกไหมโอกาสที่แย่ลงเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากนี่ครับ ตัวข้อต่อพวกนี้เราทำเยอะเกินไปข้อต่อพวกนี้เกิดการอักเสบก็ทำให้ปวดได้ถูกไหมตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันแตก แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นก็ได้ถ้าทำเยอะเกินไป อย่างที่3ตัวที่มันดันออกไปข้างหน้าน่ะแล้วเราไปทำท่านี้มันก็ยิ่งดันมากขึ้นก็อักเสบมากขึ้นก็ปวดมากขึ้นก็ได้ดังนั้นแน่นอนครับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทถ้าจะทำแต่ท่าดันพื้นแอนหลังแล้วไม่ประเมินตัวเองแล้วก็ทำอาจจะทำไม่ถูกพวกนี้ก็อาจจะทำให้อาการแย่ลงได้ โอเคไหมครับดังนั้น ต้องทำตาม step แล้วก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งใจเย็นๆเนาะทำให้ถูกวิธีทำได้แต่ว่าต้องทำให้ถูกวิธีถ้าใครไม่มั่นใจก็ไปพบนักกายภาพบำบัดเลยจะชัวร์กว่า โอเคไหมครับดังนั้นทวน step การออกกำลังกายนะอย่างแรกให้เริ่มจากอย่างนี้ก่อนนอนราบ แค่นี้เอาหมอนรอง ถ้าทำแล้วรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมครับ ไม่ปวดเนาะประมาณกี่นาทีสัก 3-5 นาทีเนาะตัวเราเองจะเป็นคนบอกได้ดีที่สุดนะ ผมก็ยังบอกไม่ได้นะผมต้องถามคนไข้นึกออกไหมทีนี้พอดีขึ้นแล้วเราค่อยมาตรงนี้นะ ขึ้นมาแล้วอาจจะตั้งศอกแค่นี้แล้วลองดูซิว่าปวดไหม ถ้าเรารู้สึกว่ามันไปได้นะ แล้วเราก็นอนราบพักสักพักหนึ่งมันเบานะ เราไปต่อถ้าดันพื้น ผมไม่ได้บอกให้ดันค้างแต่แรกเนาะดันขึ้นสุดนะครับ ไม่สุดไม่เป็นไร ดันขึ้นสุดแล้วมันเจ็บ เราก็เอาเท่าที่ไม่สุด เท่านี้ แล้วก็ขึ้นให้สุดให้ได้ สุดท้ายให้สุด แต่ว่าไม่ต้องสุดในวันนั้นก็ได้ นะครับ แล้วก็ลง ขึ้นลงนะไม่ค้างเลยนะครับ การดันค้างอาจจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกมันอักเสบเพิ่มขึ้นก็ได้ ข้อต่อที่กระดูกสันหลังมันอักเสบเพิ่มขึ้นก็ได้เหมือนกันนะถูกไหม ทีนี้พอดันครบ10 ครั้งแล้วเช็คอาการ ถ้าอาการปวดลดลงมันเบาขึ้นเราก็ทำต่ออีกสักเซต2เซตแล้วก็ทุกชั่วโมงก็มาทำเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้สม่ำเสมอเนาะ